มาลุ้นของฝากพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้าพี่น้อง FC สุผู้สุคนเนาะ ได้ของฝากจากพี่นัท natnurchannel พี่นัทได้ของฝากของดีมาจากเยอรมันพี่น้อง ดีคักดีแน่เด้นี่ <laughs> ดีสุดๆเลยนี่ <laughs> ลุ้นของดีคือหยัง ดีอีหลีอยู่หรอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่นัทจ๋า เอาของดีมาให้น้อง ว่าน้องมักของดี ขอบคุณหลายๆมาลุ้นเนาะลุ้นของดีนำกันพี่น้องจ๋า ลุ้นของดีด้วยกัน ของดีของดี อะไรเอ่ยของดีอันนี้พี่นัทมันเป็นปองจากน้อยนี่สงสัยเขาตีเบิ่งของดีวะ <laughs> สงสัยเขาตีเบิ่งของดีค่ะ รุ่นนี่ดีของแท้พี่น้องของดีขอบคุณได้หลายค่ะพี่นัทจ๋า อะไรเอ่ยโอ้อันนี้แฮมของเงินฝรั่งเยอรมันเนาะพี่น้อง อันนี้ของฝรั่งเยอรมัน แฮมขอบคุณได้หลายจ้ะพี่นัทนี่คือปาด ใส่กรอกใหญ่ฝรั่งเยอรมันกับบ่แพ้ของฝรั่งเศสเด้อฝรั่งเศสก็ใหญ่คือกัน <laughs> โอ้ยพวกนี้ของพุ่นล่ะเพิ่นอยากให้มาซิมของใหญ่เยอรมันแม่นบ่พี่นัทขอบคุณได้หลายจ้ะพี่ อยากให้น้องซิมของใหญ่คือกันฝรั่งเศสก็ใหญ่เด้ <laughs> อันนี้คือ ดีงัวของแท้พี่นัทขอบคุณได้หลายโอ้ยน้องสิได้กินก้อยแซ่บๆแล้วเนาะบัดนี้ ดีงัว อันนี้ โอ้อาหารกระป๋องเตะพี่นัท ให้คนมันบ่ว่ามันให้แมว <laughs> บัดนี้ ขอบคุณหลายๆค่ะคุณพี่พามาเบิ่งของฝากของดีพี่น้องจากเยอรมันเนาะพี่นัทนัว Channel ฝากกดติดตามฝากกันเป็นกำลังใจให้พี่นัทในเด้อพี่น้อง FC เราใจดีใจดีมาจากเยอรมันเนาะ แล้วว่าข่อยมากินก้อยกินขมคือเหล้าพี่น้องบัดนี้เราก็เลยไปได้บีมันหากินยากฝรั่งเศสกับ บ่มีพี่น้องหากินยากบัดนี้เราไปพอหม่องซื้อเนาะ บีสดๆ ขอบคุณหลายๆพี่นัทพุ่นน่ะว้าย ขมตายบ่เอาเลี้ยงมันบ่ว้ายข่อยมักขมๆพี่นัทขอบคุณหลายๆค่ะพี่นัทจ๋า ขอบคุณน้ำใจงามๆเนาะขอให้พี่นัทโชคดีร่ำรวยสุขภาพ แข็งแรงรวยแล้วรวยอีกรวยรวยไปน้ำกันเด้อพี่นัทเด้อถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อ ให้น้องได้กินของแซ่บ ผู้ให้ก็ดีใจ ผู้รับยังจะดีใจ <laughs> ของผู้ให้ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะพี่นัดจ๋า โอ้ย นัดนัว Channel เด้อพี่น้องเด้อ เราอยู่เยอรมันเราใจดีพร้อมเด้ เยอรมันส่งถึงฝรั่งเศสเนาะ พุ่นละ ห่อมาใส่พลาสติกอย่างดีเนาะพี่นัดเนาะ ไปหาซี้นมาก้อยก่อนเด้อน้องบัดนี้ โอ้ย จ้ำจุเนาะ แจ่วขมเนาะ ซี้นใหม่ๆ <laughs> กับบีขมๆ ทั้งแกะทั้งน้ำลายแตกได้ข่อยก็ได้พี่น้อง พุ่นน่ะเต็มขวดหม้อกอก แล้วโชคดีพี่น้อง แล้วฮู้จักหม่องอัน แล้วไปสั่งเขาอยู่หม่องอันนั้นได้เด้อพี่น้อง หม่องเขาจัดการงัวน่ะ เราใส่ตันเราก็ได้กินของถูกเด้ อันนี้ก็บี บีเราก็ได้กิน โชคดีหลายพี่นัด เอ้า โอ้ เต็มหม้อกอก โอ้ย สนุกกินเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่นัดจ้า ขอบคุณหลายๆ พาพี่พาน้องมาเบิ่งของฝากจากพี่นัดเนาะ นี่ ขอบคุณหลายๆ ก็ให้พี่นัดโชคดีร่ำรวยมีความสุขเด้อพี่นัดเด้อ รวยๆเด้อพี่นัดเด้อ อยู่ดีมีแฮง เฮาอาจจะได้เจอกันเนาะ เจอกันอยู่สารคามเด้อพี่นัด หรือว่าเจอกันอยู่ปะไทยบ้านข่อยก็ได้ หรือว่าเจ้าสิมาเจอกันอยู่ฝรั่งเศสก็ได้พี่นัด หรือว่าข่อยไปเจอเจ้าอยู่เยอรมันก็ได้ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณพี่น้อง FC ที่มาเป็นกำลังใจให้มาดามกลมฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอให้หมู่เจ้าลูกโชคดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง เว้าแล้วแล้วก็คือว่าเงินทองไหลมาเทมาเนาะพี่น้องเนาะ สุผู้สุคนนะ สุคน FC พร้อม บัดนี้ก็สิขอไปหาซื้อซี้นก่อนเด้อบัดนี้ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่นัท ขอบคุณอีกครั้ง รวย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 พี่นัทจ๋า บ๊ายบาย จูบุ ได้กินของแซ่บแล้วบัดนี้ <laughs> ได้กินของแซ่บแล้ว หัวยางแห้งเป็นหยัง ได้ดีของดี ดีของแท้ ดีงัว <laughs> กับของใหญ่ ซิมของฝรั่ง มันค่อยสิได้ซิมของฝรั่งมานี่ล่ะ ให้พี่หานซิมเบิ่งว่าของเยอรมันเนี่ยสิแซ่บเท่าของฝรั่งเศสบ่ <laughs> ใส่กรอกใหญ่ ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย